สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังที่พักนะคะ ทุกคน สภาพมันก็ อืม <laughs> อันนี้ส้มป๊อกมาอยู่แล้วเนาะ มาอยู่แล้วมันก็ คือมันมีขยะก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้องโมนะคะ น้องแตงโมนะคะ วันนี้ใจดีมากๆนะคะ มาช่วยพี่ส้มป๊อกนะคะ เก็บขยะนะคะ หลังห้องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มันมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าใครทิ้งบ้างนะคะ เราก็ เอาอย่างว่าเลยเนาะ ถึงมันไม่ใช่บ้านเราแต่เราอยู่เราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ ทุกคน
มีอะไรบ้าง
แล้วตอนแรกก็กะว่าแบบว่าจะเก็บคนเดียวนะคะ แล้วน้องโมก็อาสามาช่วยนะคะ ขอบคุณน้องโมมากๆนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าคนดีสีสังคม แล้วไม่มีถุงมือด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปล้างมือเอานะคะ ทุกคน ดูสภาพนะคะ ไงคะน้องโม เห็นสภาพแล้วเป็นไงคะ
ไม่รู้จะเก็บตัวไหนก่อนค่ะ
ไม่รู้จะเก็บตัวไหนก่อนนะคะ โอ
แล้วมั้นเปียกฝนด้วย
ย ใช่ มันเปียกฝนนะคะ ทุกคน ดูทั้งแก้วน้ำทั้งอะไรเราก็เก็บไปนะคะ ทุกคน นี่ ขอบคุณน้องโมมากๆนะคะ เขาเรียกว่ามีจิตอาสานะคะ ทุกคน อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะ
ถุงมือเทียม
มันล้นไหมลูก มันล้นไหมอะ
น่าจะล้น
เนาะ อืม ถ้างั้นเอานี้ไปก่อน ไป
อาจจะมีไปหัว
เอาไปไว้ไหนอะ อันนี้ อันนี้เอาไปไว้ไหน
มันมัดปากไม่ได้
ใช่
มันต้องเอาไปวางไว้ให้เบนเอาไปทิ้งข้างนอกดีกว่า
อืม นี่ค่ะทุกคน
หนักจังเลย
เขาเรียกว่า
หนักนะ
อยู่บ้านท่านนะคะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะคะ เพราะว่าทุกที่อะค่ะที่เราอยู่อะเราก็ต้องทำให้มันสะอาดนะคะ ทุกคน เรื่องความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ยังมีแต่คนเขียนเล็ก
เออ ไหวไหมลูก ไหวไหมคะหนูขา เราต้องไปไว้ไหน นี่เนาะ แต่มันมัดปากไม่ได้อะ เดี๋ยวต้องมีคนเอาไปเวน เวนเขาจะมาเอาไหมตรงเนี้ย
ๆข้างในเข้ามาข้างในไหม
ไว้นี่แหละ ไว้นี่แหละ
แก้มันไม่ล้ม
โอ้โห ทุกคน คือสภาพแบบว่า สุดยอดจริงๆ ไป แล้วเราจะเอาใส่ถุงใหม่เลยเหรอ แล้วก็ห้อยไว้เหรอหรือไง สวัสดีค่ะ นู่นนะคะ คุณพ่อการชัยนะคะมาถ่าย ทำกับข้าว
บรรยากาศเย็น
เออ วิอันตรายนะเนี่ย ตากผ้าแบบเนี้ย
สายไฟเหรอ
ใช่ อันตรายเด้อ ตากผ้าใส่สายไฟ เอ่อตรงนี้เราก็อยากจะเก็บอยู่นะคะทุกคน แต่ทีนี้ว่า มันจะเป็นล็อกล็อกเขาเรียกว่าล็อกส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ
ที่นอนที่นอน
แต่เอาจริงเราก็ช่วยเก็บได้แล้วนะ เอ่ม ตรงนี้มันจะไปไงเฮ้ยแล้วเราต้องเอาไอ้นั่นมากวาดวะ ที่ก้อยผงอะ อ่ะถือไว้ถือไว้อ่ะถ่ายขยะไว้นะ
ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
เอา <laughs> แหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาไม้กวาด มันจะได้ไม่เลอะมือเรากับไอ้ที่โกยผงอะ อาจจะจะเดินตาม จะเดินตามใช่ไหมทำไม เดินกันไปเดินกันมานะคะทุกคนเดินสวนสนามค่ะ
ฮัลโหลพี่ที่นอน
เอาไม้กวาดไปกวาด ขยะกันนะคะ มัน เลอะจนไม่รู้จะเลอะยังไงแล้วนะคะ จ้ะ อืม ขอบคุณนะคะน้องโมน่ารักมากค่ะทุกคน อันนี้มาช่วยนะคะ คิดค่าแรงแค่พันหนึ่งค่ะโอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยงไอ้นี่เดี๋ยวเลี้ยงชาเขียวแก้วหนึ่งอะ เนาะ มีเท่ามีทุนเท่าไหร่ก็เลี้ยงเท่านั้นนะเนี่ย
เลี้ยงลูกโอ่งก้อนหนึ่ง
<laughs> เนียน อ่ะถือ หันมา นี่นะคะทุกคน เราต้องกวาด ไม่งั้นมันก็จะ อุดอยู่ตรงนี้นะคะ การที่เราจะอยู่ที่ไหนนะคะ
อืม
ความสะอาดนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะถ้าเราอยู่แล้วสุขลักษณะดีนะคะ อารมณ์เราก็จะดีไปด้วย
นี่ดีแล้วเหรอ
<laughs> หน้าตาเราก็จะดีไปด้วย
ไม่ไม่แบบว่าใช่ รอบข้าง
หน้าตาเราก็จะดีไปด้วยถ้าเกิด
รอบข้างดีแล้ว
ที่อยู่แบบดีอ่ะ ใช่ไหมคะทุกคน
อืม กวาดขยะอย่างมีความสุข
แม่บอแม่บอ เอาใส่ถุงใหม่เลยนะ
ใช่
ถุงนี้เราจะเอาไปใส่เขา กี่นาทีละ
ห้า
ฮะ
ใช่ไหมห้านาที
เอาทำไมถามใช่ไหมล่ะ
<laughs>
จริงๆว่าจะมาเก็บนานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีเวลา วันนี้ก็พอมีเวลานะคะก็เลย มาเก็บ
อืม
เราต้องทำให้มัน
ขยะ
อุ๊ย เธอเหยียบน้ำ น่าอยู่นะคะทุกคน ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทำให้เขาจำกลับไปก็ทำให้เขาลืมอ่าไม่ใช่
อืม <laughs>
ทำให้เขาไม่ลืมสิ
เออ
ใช่ไหมทุกคน
อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ฮะ
อยู่อยู่ให้อะไรนะ
อยู่ให้เขารักกลับให้เขาจำ
เออ
อืมกี่นาทีละ
หกแล้ว
อยู่ให้เขารักจากให้เขาจำค่ะ โอ้ยพี่น้องเลย
อ่ะ
มันมันมันเฉอะแฉะเนาะ
อืม
เพราะฝนมันตกนี่แหละ นี่เสื้อกางเกงใครก็ไม่รู้
มันคงปลิวมาแล้วมันตกเลย แล้ว เขาก็คงหาไม่เจอเลยแหละ
พรุ่งนี้ไปตาก ทำอะไรกัน ตากขยะค่ะแม่ ไม่งั้นถ้ามันสะสมมันจะ ส่งกลิ่นเหม็นนะ
ส้มป๊อกหายคิดถึงบ้านหรือยัง
ฮะ มันก็คิดถึงทุกวันแหละแม่
คอมเมนต์เยอะเลย
<laughs> มันไม่มีวันหายหรอกตราบใดที่ยังไม่ได้กลับ <laughs> แต่ว่ามันก็เนาะ ต้องอดทนนะคะ คือทุกวันนี้ไม่กล้าโทรหาพ่อเลย กลัวร้องไห้ <laughs> กลัวแบบอดคิดถึงไม่ได้
หนูมาจนถึงทุกวันนี้หนูยังไม่ได้โทร เลยหนูวิดีโอคอลแค่ครั้งเดียว
เออแบบกลัวแบบ กลัวเขาเป็นห่วงไงแต่ถ้าไม่โทรก็กลัวเป็นห่วงอีกแหละ
จะคุยแบบพิมพ์มากกว่า
กี่นาทีละ
แปดแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวขอตัวเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะสวัสดีค่ะ